สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนวัตกรรมการศึกษาที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งนะคะ คือการเอา AI มาช่วยสร้างสื่อการเรียนรู้ดิจิทัลค่ะ เป็น application ชื่อเก๋ๆว่า เรื่องกล้วย
ครับ เป็นผลงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแม่แตง
ๆ ค่ะ ซึ่งเจาะจงไปที่หลักสูตรท้องถิ่นมปลายเลยค่ะ ว่าด้วยเรื่องการขยายพันธุ์กล้วยเชิงพาณิชย์
โห เอา AI มาใช้กับวิชาเกษตรแบบนี้น่าสนใจมากเลยฮะ
ใช่ค่ะ นับว่าเป็นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่น่าสนใจทีเดียว
งั้นวันนี้เป้าหมายที่เราจะมาเจาะลึกกันก็คือ อยากจะดู 2 ส่วนหลักๆ เลย 1 คือกระบวนการสร้างแอปนี้ขึ้นมาว่าเขาทำกันยังไง แล้วก็ 2 คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะกับครูผู้สอน แล้วก็ตัวผู้เรียนเองว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหน
เพราะนี่เป็นตัวอย่างที่จับต้องได้เลยนะ ว่าเทคโนโลยีดีๆ บวกกับกระบวนการที่ดีเนี่ย มันจะช่วยยกระดับการเรียนรู้ในวิชาที่อาจจะดูธรรมดาธรรมดาให้มันพิเศษขึ้นมาได้ยังไง แล้วเรามาเริ่มที่กระบวนการกันเลยดีกว่าค่ะ การจะสร้างแอปสำหรับวิชาเฉพาะทางแบบนี้เขาเริ่มต้นยังไงคะ ดูเหมือนจะมีขั้นตอนที่เป็นระบบมาก
หัวใจสำคัญเลยนะครับ เขาใช้กรอบที่เรียกว่า PDCA หรือวงจรคุณภาพเดมมิงนะครับ
ๆ อ๋อ PDCA
ครับ เริ่มจาก P Plan คือการวางแผนก่อนเลย มีการกำหนดเป้าหมายร่วมกัน วิเคราะห์หลักสูตร แล้วก็เลือกวิชาการขยายพันธุ์กล้วยนี่แหละมาทำ
ค่ะ
และที่สำคัญมากๆเลยคือ มีการจัดอบรมให้ครู ให้บุคลากรก่อน ให้เขามีความเข้าใจ มีทักษะในการใช้ AI แล้วก็เครื่องมือดิจิทัลต่างๆ เพื่อจะมาสร้างสื่อการสอน
การเตรียมครูก่อนนี่สำคัญมากเลยนะคะ คือถ้าครูไม่พร้อมเทคโนโลยีก็อาจจะไม่ได้ถูกใช้เต็มที่เนอะ
ถูกต้องครับ
แล้วพอวางแผนเสร็จขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ก็มาถึง D Do คือลงมือทำจริงเลยครับ ทีมงานก็ร่วมกันพัฒนาตัว application เรื่องกล้วยๆนี้ขึ้นมา มีการชี้แจงการใช้งานให้ครูเข้าใจชัดเจนก่อน แล้วครูก็นำไปแนะนำนักเรียน
อ๋อ คือแนะนำทั้งวิธีเข้าใช้วิธีเรียนรู้ผ่านแอปเลย
ใช่ครับ เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลองใช้จริง ๆ เรียนรู้ไป แล้วก็ให้feedback หรือข้อเสนอแนะกลับมาด้วย
แสดงว่ามีการเอาไปใช้จริงในห้องเรียนเลยนะคะ ทีนี้พอเอาไปใช้แล้ว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับฝั่งครูผู้สอนล่ะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างคะจากการมีแอปนี้
สำหรับครูเนี่ยผลที่ชัดเจนเลยคือ 1. เขามีเครื่องมือหรือสื่อการสอนที่ทันสมัยขึ้น น่าสนใจขึ้นสำหรับวิชานี้ทำให้การสอนมันไม่น่าเบื่อ
ค่ะ
2. คือเขาสามารถมอบหมายงานให้นักเรียนไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง ผ่านแอปได้ง่ายขึ้นเยอะเลย อาจจะใช้สถานการณ์จำลองในแอปมาจุดประเด็นคุยกันในห้องเรียนก็ได้
อืม
และ 3. ครูเองก็ได้พัฒนาทักษะสำคัญไปด้วยครับ คือทักษะดิจิทัล การเอา AI เอาเทคโนโลยีมาสร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้
ไม่ใช่แค่เครื่องมือช่วยสอน แต่เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยพัฒนาครูไปในตัวด้วยเลยนะคะ น่าสนใจมากค่ะ แล้วถ้ามองในมุมของผู้เรียนโดยตรงล่ะคะ แอปนี้สร้างความแตกต่างให้พวกเขายังไงบ้าง
โอ้ ผู้เรียนนี่ได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ จากเนื้อหาที่อาจจะดูเป็นนามธรรม หรือแบบว่าเข้าใจยากหน่อย ก็เข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ ผ่านสื่อมัลติมีเดียในแอป มีทั้งภาพ วิดีโอ อินโฟกราฟิกอะไรพวกนี้
ค่ะ เห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ครับ และที่สำคัญคือมันกลายเป็นเหมือนแหล่งเรียนรู้ส่วนตัว ให้เขาเข้ามาทบทวน ค้นคว้าเพิ่มเติม หรือจะใช้ทำโครงงานก็ได้ ทุกที่ทุกเวลาเลย
เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองมากขึ้น
การส่งเสริมให้ผู้เรียนกำกับการเรียนรู้ด้วยตนเองได้นี่สำคัญมากเลยนะคะสำหรับการศึกษายุคนี้ แล้วกระบวนการ PDCA เมื่อกี้มี plan มี do แล้วมีแค่วางแผนลงมือทำแล้วก็เห็นผลเลย หรือว่ามีต่ออีกคะ
ยังมีต่อครับ คือ C เช็คครับ
เช็ค
ครับ เป็นขั้นตอนการตรวจสอบ ประเมินผลการใช้งานแอป มีการเก็บข้อมูลเลยครับ ทั้งจากครู จากผู้เรียน ว่าใช้แล้วเป็นยังไง เจอปัญหาตรงไหนไหม หรือมีอะไรอยากเสนอแนะเพิ่มเติมบ้าง
เหมือนการวัดผลแล้วก็รับฟัง feedback เพื่อจะเอาไปพัฒนาต่อ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่ขั้นตอน Act
Act
คือการนำข้อมูลที่ได้จากการเช็คเนี่ยมาปรับปรุง application ทั้งตัวระบบ เนื้อหา รูปแบบการนำเสนอ ให้มันตอบโจทย์ผู้เรียนได้ดียิ่งขึ้นไปอีก มันก็จะเป็นวงจรที่พัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ครับ
ฟังดูเป็นระบบที่ดีมากเลยค่ะ แต่เวลาทำจริงโครงการแบบนี้มันมักจะมีทั้งปัจจัยที่ช่วยให้สำเร็จแล้วก็อุปสรรค อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของโครงการนี้คะ แล้วมีความท้าทายอะไรบ้างไหมคะ
ปัจจัยความสำเร็จที่สำคัญสำคัญก็คงเป็นเรื่องการสนับสนุนด้านงบประมาณจากต้นสังกัด แล้วก็วิสัยทัศน์ของผู้บริหารครับ ที่ผลักดันนโยบายนี้จริงจัง ความร่วมมือของบุคลากรก็สำคัญมาก แล้วก็การมีเครื่องมือ AI ที่มันแบบว่าใช้งานไม่ซับซ้อนเกินไป
อ๋อ เข้าใจง่าย
ครับ ส่วนอุปสรรคที่พบก็มีบ้างนะครับ อย่างเช่น ตัวแอปอาจจะยังขาดช่องทางสื่อสารแบบเรียลไทม์เผื่อผู้เรียนต้องการคำแนะนำด่วนๆอะไรแบบนี้ครับ
ก็เป็นจุดที่อาจจะพัฒนาต่อไปได้นะคะ โดยรวมแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกรณี เรื่องกล้วยๆนี่ ก็คือภาพที่ชัดเจนมากเลยนะคะ ของการนำเทคโนโลยีอย่าง AI เครื่องมือดิจิทัลต่างๆ มาผสมผสานกับกระบวนการพัฒนาที่เป็นระบบอย่าง PDCA เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เป็นประโยชน์จริง ๆ ทั้งกับการเรียนการสอนในวิชาเฉพาะทางอย่างเกษตร แล้วก็ยังช่วยพัฒนาทักษะของทั้งครูและผู้เรียนไปพร้อม ๆ กันด้วย
ครับ ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า
อาจารย์ได้แบบเหมือนว่าเอาความรู้เนี่ยค่ะหรือมีการขยายผลให้ความรู้ในเรื่อง AI เนี่ยค่ะในให้คณะครูไหมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะเราจะได้ยินบ่อยๆเนาะค่ะว่า ตอนนี้เราไม่ต้องมาแข่งกันแล้วนะคะว่าใครรู้อะไรมากกว่ากัน แต่เราแข่งกันที่ว่าใครใช้ AI นำมาใช้ประโยชน์ได้มากกว่า
เอ๊ะ นอกจากเรื่องกล้วยแล้วเนี่ย โมเดลการใช้ AI ที่มันเข้าถึงง่ายๆ แบบนี้ บวกกับกระบวนการพัฒนาที่เป็นระบบ จะสามารถนำไปปรับใช้กับหลักสูตรท้องถิ่นอื่นๆ เพื่อสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับอนาคตในสาขาอื่นๆ ไงครับ